สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป ดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค แจ้งนิดนึงวันเสาร์อาทิตย์จันทร์สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีคิวว่างใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับบริษัทสามารถจองคิวกับทางพี่นปันได้เลยนะคะ หรือว่า ใครที่อยากจะออเดอร์น้ำหอม สี่ควีนสี่กลิ่น อันนี้ไปก็ สั่งซื้อกันได้นะคะ โอเค สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ก็ไปเช็คกลิ่นอะไรได้ที่ชุมชน โอเคไหม ก็คือจะบอกว่ามันหอม หอม หอม หอมทุกกลิ่นแหละ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่คือมันหอม ลองไปซื้อไปดมก่อน ลองซื้อไปใช้ก่อน แล้วเธอจะติดใจเรา โอเคปะ แล้วกลิ่นมันอะก็อยู่หอมอยู่นาน เธอเข้าใจไหม คือมันจะพูดไง แต่คือมันดี แต่เธอไม่ลองอะ เธอจะรู้ได้ยังไงว่าอ๋อมันดีอะ เธอเข้าใจปะอะ แล้วยังไงต่อ <laughs> ได้ดีไลน์สั่งซื้อหรือว่าจองคิวดูดวงนะคะ ได้ที่ ALISA ขีดกลาง เอส เก้าสอง นะ อันนี้นะ อันนี้เด้อ โอเคนะ ไป โอ้ย มาดูสิ ยังไง ชาวธาตุลมที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง มาดูดิ The Devil The Magician Nine Pentacles เก้าเหรียญ Page of Cups เด็กถือถ้วย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ อืม ธาตุลม เดี๋ยวนะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมช่วงที่ผ่านมา ไอ้สาวว่าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะเป็น feeling แบบว่า มีความพัวพันมัวเมานิดนึงเนาะ Devil เกิดขึ้นเนี่ยเรามันยั่วเพศอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า บางทีตัวเราอ่ะยังมีความสัมพันธ์อะไรที่เรายังยังนึกถึงหรือคนคนนั้นน่ะยังมีความ toxic อะไรสักอย่างอยู่ คือคือมันเหมือนคุณอ่ะยังไม่ใช่ feel ที่แบบว่าตัดความสัมพันธ์ได้อย่างเด็ดขาดขนาดนั้น แต่ตัวเราเองอ่ะก็เป็น feel ประมาณว่า ก็ถ้ามันจะยุ่งยากมากกูก็อยู่ได้หรือก็พึ่งพาตัวเองได้เหมือนกัน คือคุณก็ยังเป็นคนโสดคนหนึ่งที่มันมีอะไรพัวพันกับอีคนอะไรสักอย่างของคุณ ซึ่งบางทีตัวเราเองก็จะเป็น feel ประมาณว่าเราอาจจะเจอกับตัวเป้งนิดนึง แต่เราก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าไม่ได้อย่างอย่างใจไม่ได้อย่างที่ต้องการฉันก็ โสดก็ได้ แต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมา Devil เกิดขึ้น บางทีคุณเองนั่นแหละ อาจจะเป็น feel ประมาณว่า ก็คนโสดอะเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกกับใครมันก็ได้ไหม หรือจะเป็น feel ประมาณว่า คุณคุณจะมีเสน่ห์ยั่วเพศอะไรบางอย่างที่มันมีคนที่ทำให้เราสนใจและ The Magician มาแสดงว่าที่ผ่านมาคุณดูเป็นตัวตึงนะ เหมือนประมาณว่าฉันเป็นผู้เลือก ฉันดูมีสิทธิ์เลือก ฉันดูแบบอยากคุย อยากรู้สึกดีอะไรกับใคร อยากให้โอกาสพูดคุยอะไรกับใคร ก็ก็ก็ทำได้ เพราะฉันโสดอยู่ คุณมี feeling ประมาณนี้ น่าจะมีความเพลิดเพลินในการแบบว่า ให้โอกาสในการสื่อสาร ให้โอกาสในการพูดคุยกับใคร หรือรู้สึกดีอะไรกับใคร แต่ว่ามันก็ยังเป็นมุมที่ยังไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ชัดอะไรกับกับคนที่เคยมีประเด็นกันอยู่ด้วยก็ได้เหมือนกัน แต่เรามีความแบบ fierce ความมั่นมากนะที่ผ่านมา เราเราเราเป็น feel มาว่าเราไม่ได้แคร์อะไรแล้ว เรารู้สึกว่า ก็กูโสดอ่ะ เออ ก็คือกูโสด คือถ้ามึงไม่อยากจะโสดกับกู มึงก็เอากู ก็แค่นั้นเอง ก็อย่า devil เดใจอย่า toxic แต่ว่าบางทีอีกฝั่งหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้มีการกระตุ้น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นกูก็ยังไงก็ได้ปะ คือกูจะคุยกี่คนก็ได้ กูจะรู้สึกอะไรกับใครก็ได้ กูจะให้ความหวังไม่ใช่ไม่ใช่พูดดีพูดดี กูจะให้โอกาสในการพูดคุยอะไรกับใครก็ได้ กูจะรู้สึกดีกับใครก็ได้ มันก็กูปะ กูจะพูดคุยกับใครทำความรู้จักอะไรใครมันก็เรื่องของกูปะ ซึ่งมันก็คือ Devil เลย ก็คือแบบว่า เราไม่ใช่ feel แบบ ยึดติด เพราะเรามองว่าตัวเราเป็น feel โสด เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีคนเข้ามาที่มากกว่าหนึ่งคนที่ทำให้เราแบบรู้สึกสนใจ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เคลียร์อะไร แล้วก็บางทีก็มีอีกคนที่เขาอาจจะมีประเด็นอะไรกับเราอยู่ ซึ่งนั่นแหละ เราก็ยังรู้สึกอยู่ แต่เราก็แค่บอก เราก็แค่มองว่าถ้าความสัมพันธ์มันยังไม่เคลียร์มากพอ กูก็โสด กูก็คุยได้ปะ อะไรอย่างเงี้ย ลม ลมเป็นอย่างเงี้ย ลม เข้าใจปะ เออ เดี๋ยวดูดิ คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอาหารในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง เออ มีแทงแม่งไปเลยกับสิบดาบยังไงต่อ Four of Cups สี่ถ้วย Judgment King of Pentacles ราชาถือเหรียญ The Hangman อือหืออันนี้ก็อัมพาตแดกว่าสั้นนะคะก็จะเป็น feel แบบว่าอยู่นิ่งๆ เหมือนแบบว่ามีความนอยในใจหรือแบบด้วยความเจ็บปวดที่มันเคยเกิดขึ้น อาจจะเคยสร้างความเสียหายสร้างความเสียใจอะไรให้ แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะ มันก็เลยรู้สึกแบบเหมือนเขาเองก็ดูเจ็บปวดอะไรบางอย่างนะ แล้วก็รู้สึกเซ็งแซ่เซ็งซึมอะไรในความสัมพันธ์ทำได้แค่แบบว่าคิดถึงแบบว่าสถานการณ์เนี่ยทำได้แค่แบบนิ่งยังไม่ได้มีการ action อะไร เพราะว่าไม่รู้จะ action ยังไงดี เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะมันค่อนข้างที่จะ อืม เสียหายแรงหรือว่าอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกเยอะค่ะ แล้วบางทีสิ่งที่เขาทำอะไรไปก็กลับกลายมามีความเสียดายหรือว่าเป็นอารมณ์ของความแบบหมดอารมณ์อะ มันเสียใจ มันอยากอยู่นิ่งๆคนเดียว มันยังคิดอะไรไม่ตกผลของการกระทำเกิดขึ้นจากการที่สร้างความเสียใจหรือแบบว่าไอ้ความที่เขานิ่งเกินไปแล้วเขาไม่อะไรแล้วกลับกลายเป็นว่าตัวเราก็อาจจะเป็นฟีลที่ว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วอะ มันทำให้เขาค่อนข้างจะรู้สึกนอยอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าเออกูไม่น่าแบบทำให้คนนี้เสียใจแล้วแล้วเขาต้องกลายเป็นแบบนี้เลย แล้วประเด็นก็คือเขาเองก็เป็นฟีล Hanged Man นั่นแปลว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดจากคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็ยังดูไม่ได้มีการกระเตื้องอะไรกับคุณขนาดนั้นนะคะ เป็นเหมือนเป็นอารมณ์อยู่ในมุมของตัวเองนอยอยู่คนเดียว คิดถึงอยู่คนเดียวแต่ไม่ทำหาอะไร แล้วก็เสียใจอยู่คนเดียว แล้วก็มีความไม่ได้ดังใจในความสัมพันธ์อยู่คนเดียว อืม เดี๋ยวสิ โอ้ โอ้ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนสิงหาคม หกเจ็ด เป็นไง มา Three of Pentacles สามเหรียญ Ten of Cups สิบถ้วย Six of Wands หกไม้เท้า Ace of Cups หนึ่งถ้วย The Moon ธาตุลมเอาดีๆนะ เอาดีๆนะ ตัวคุณอะนะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม หกเจ็ด มันทิศทางความสัมพันธ์เป็นในทิศทางที่ดีนะ บางทีสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือว่าเรารู้สึกว่าการที่เราสื่อสารหรือพูดคุยอะไรกับกับใครไปอะ มันมีการแบบประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์มันมีการพัฒนาในทิศทางที่ดี เป็นไปได้ที่คุณอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ หรือว่าการสื่อสารอะไรของคุณมันทำให้คุณได้เจอกับความรัก ใหม่ๆเหรอ หรือความรักที่จริงใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนแรกเราอาจจะมีความหวั่นไหวก็ได้นะว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่พูดคุยอะไรกันไปมันโอเคหรือไม่โอเคหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า ผลของมันคือคุณจะได้เจอใครที่แบบเขารู้สึกดีที่คุยกับคุณ หรือว่ามันมีความสุขที่แบบว่า ได้พูดคุยกัน อะไรแบบเนี้ย แล้ว แล้วมัน เออมีโอกาสที่จะทำให้เรารู้สึกแบบแฮปปี้แล้ว แล้วชนะในความสัมพันธ์อะไรในมุมนี้อยู่นะ อืม จากที่แบบว่า เออ มันอาจจะเคยแบบไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนคุณจะได้รับการติดต่อเหรอ หรือบางทีมัน มัน มันมีการเจรจาอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จ คือมันมีการแบบมอบความรู้สึกอะไรกัน แลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน หรือว่าบางทีการพูดคุยอย่างเงี้ย เราสัมผัสได้ถึงความที่คนคนนี้จริงใจแล้วแบบเขาดูเข้าหาเรา เขาดูแบบ หรือบางทีตัวคุณเองอะไป ไปรู้สึกจริงใจอะไรกับใครจากที่แบบ เออ อาจจะไม่แน่ใจ แต่ก็แบบสิ่งที่เราทำมันประสบความสำเร็จ คือเขาเองก็รู้สึกดีกับเรา หรืออะไรแบบเนี้ยนะ มัน มันดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคเลยอะ แต่ไม่แน่ใจว่าผลอันเนี้ย มันใช่อีตัวต้นเรื่องข้างล่างนี้หรือเปล่านะ แต่ดูแล้วคุณ happy มากในเดือนสิงหาคมอ่ะ คุณดูแบบ คุณดู happy อ่ะ คุณคุณดู คุณดูมีความสุขจังเลยอ่ะ อืม คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงในช่วงของเดือนสิงหาคมหกเจ็ดสถานการณ์ความรักของเขาเป็นไง ใช่เขาปะ <coughs> The Hermit Queen of Swords ราชินีถือดาบ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า The Wheel of Fortune อืม Queen of Cups ราชินีถือถ้วย อือหือ <coughs> เท่าที่เปิดมานะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้ไอ้สาไม่เคยเขาเรียกอะไรยังไม่เห็นถึงการที่คนคนนี้จะ action ทำอะไรกับคุณอย่างชัดเจนนะ คือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะมากจริงๆ แล้วก็พอมันมีในเรื่องของการสร้างความเสียใจอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เลือกที่จะปลีกตัวเองอยู่อยู่ในที่ของเขาหรือแบบว่า เป็นคนที่หลบมุมอะแล้วก็ค่อนข้างจะนิ่งเงียบอะไรมากๆ แล้วบางทีตัวเขาเองก็เหมือนเป็น feel ประมาณว่าด้วยอารมณ์อะไรของคุณน่ะเขาก็คงไปคาดหวังหรือคิดว่าคุณจะทำอะไรยังไงกับเขาไม่ได้หรอกคือเพราะว่าบางทีตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าคุณน่ะคิดยังไงหรือรู้สึกยังไงกับเขาคุณจะยังโกรธเขาไหมคุณยังมีใจให้เขาหรือเปล่าหรือคุณมีความเป็นห่วงอะไรเขาบ้างไหมคือแบบคุณยังอยากรักเขาไหมหรือว่าคุณยังอยากไปเริ่มต้นกับใครแล้วคือคุณคนนี้กลับกลายเป็นคิดในเรื่องของคุณน่ะหลายเรื่อง มันเลยทำให้เขาอะ อยู่นิ่งๆของเขาแล้วเหมือนเป็น feel ประมาณว่า คงจะเป็น feel แบบโชคชะตาที่แบบว่า ถ้าเธออยากกลับมาก็ขอให้เธอกลับมาคุยกับฉันเถอะนะถ้าแบบเธอจะรู้สึกดีก็ขอให้เธอได้กลับมาแต่ถ้าเธอจะไปฉันก็คงห้ามอะไรไม่ได้แต่ถ้าเธอจะโกรธฉันอยู่ฉันก็คงไปคุยอะไรกับเธอไม่ได้อีกแหละก็ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วกันว่าเธอจะรู้สึกยังไงใน character ไหนกับฉัน ว่าเธอจะรักฉันไหมเธอรักคนอื่นไปแล้วหรือเธอยังโกรธฉันอยู่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อีนี่นิ่งมากนะนิ่งแบบคิดเยอะนิ่งแบบแล้วจะให้ทำยังไงนิ่งแบบก็แล้วแต่ละกันถ้าแบบตอนนี้เธอดูไม่ได้แคร์ฉันนี่แต่ถ้าเธอยังรักฉันอยู่ฉันก็หวังว่าเธอจะแบบยังอยากคุยหรือทำอะไรแบบให้ฉันได้เห็นว่าเธอยังอยากคุยกับฉันนะคือคนที่ดูดูหลบอะดู ดูอยู่ในที่ของเขาคิดถึงแบบโหยหาแต่ไม่ทำหาอะไรอะค่ะอืม อืมไพ่จะบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ Empress อ่า The Hangman Seven of Swords เจ็ดดาบ Happy Ever After Breaking the Chain A New Chapter There's something better นะคะ Be assertive Perfect Timing อืม ไม่รู้สิ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำนะคะ กับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม ถ้าคุณ ยังอยากจะมีคนคนนี้อยู่ หรือคุณยังอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ จริง ๆ เขาก็คิดที่อยากจะทำอะไรกับคุณเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคือมันเหมือนเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เริ่มต้นก่อน แล้วเขาก็มีความนิ่งและคิดเยอะมากๆ คือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าอาจจะเป็นฟีลประมาณว่าคงคุยกับคุณไม่ได้ขนาดนั้น คงกลับมาคืนดีกับคุณไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าการที่เขา action อะไรไป คือเขาดูคิดเยอะมาก เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขา เขากลัวว่าคุณจะแบบรังเกียจไม่อยากคุยอะไรกับเขา มันเลยทำให้เขาแบบ แบบว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆกับการที่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกให้คุณได้เห็นน่ะ แต่ถามว่าเขาสังเกตอะไรคุณอยู่ไหม มันก็ใช่ เพราะเขาก็ดูเล็งในการที่อยากจะพูดคุยหรือทำอะไรกับคุณเพิ่มเติมแหละ แต่ด้วย character ที่คุณโชว์ออกมาทำให้เขาได้เห็นน่ะ มันสัมผัสได้ถึงการที่แบบว่าเรา มีความมั่นใจในตัวเอง เรามีความยืนหยัดกับตัวเอง เรามีความพึ่งพาตัวเองได้ เรา เราไม่ใช่ฟีลที่เรียกร้องขอความรักอะไรจากเขา มันเลยทำให้คนคนเนี้ยยิ่งคิดหนักไปอีกว่า แล้วคุณน่ะต้องการเขาจริงๆอยู่ไหม ยัง ยังอยากมีเขาอยู่ไหม มัน มันอึกอัก มันอึดอัดอะไรไปเสียทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก โอเค จริงๆอะคุณเป็นคนที่ดีนะ คุณอย่าไป เขาเรียกอะไร อย่าไปมองว่าตัวเองแบบ อุ๊ย ทำไมแบบฉันต้องมาเสียใจหรืออะไรต่างๆ มัน เขาแค่ เขาแค่อาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ก็ได้นะ เพราะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกว่านี้ หรือว่าคนที่เห็นว่าคุณ เขาเรียกอะไรนะ คน คนที่เห็นคุณค่าของคุณ คนที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆ คนที่แบบว่าตอบแทนคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดีกว่าคนคนเนี้ย คนที่จะแบบอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ชั่วนี้นิรันดร์หาเหี่ยวอะไรไม่รู้ แต่คือมันอาจจะมันมีดีกว่านี้ก็ได้อะ ที่ไม่ใช่อีเนี่ยที่แม่งต้องรอแบบว่า ให้เราอึกอักอีอ้อเข้าคุย ฉันไม่รู้จะยังไง ฉันกลัวเธอจะโกรธฉันทุกสิ่งทุกอย่าง คือแล้วมันกลับกลายเป็นคนที่นิ่งแล้วไม่ทำอะไรเลยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึง perfect timing ก็ไม่รู้สิ มันจะ perfect timing ของคุณกับคนใหม่หรือเขากับคุณน่ะ คืออีนี่จะซุ่มขนาดไหน อีนี่จะตัดสินใจได้หรือยัง อีนี่จะเลิกมีอะไรที่แบบผูกมัดอะไรในในความรู้สึกและ toxic อะไรเงี้ย แล้วไม่เคลียร์อะไรตัวเองสักที ถ้าอีนี่ยังไม่ได้มีการกระทำนะ มันเป็นไม่ได้จริงๆนะ ที่คุณจะได้ไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกว่านี้ แล้วแบบว่าเห็นคุณค่าคุณมากขึ้น หรือบางทีคุณอาจจะได้แบบ ไปมีความสัมพันธ์ที่ commit ที่มากกว่าอีเนี่ยด้วยอะเอาจริง perfect timing มาแล้วบางที new chapter กำลังจะมาถึงคุณแล้วด้วย คือถ้าอีนี่คิดช้าไปอีนี่จะไม่ได้คุณ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณ ปัญหาอยู่ที่อีนี่ ที่เขา คิดทำอะไรบางอย่าง หุยใส่อารมณ์ไปปะ <laughs> ก็แบบ อืม ก็นิดนึง ก็แค่รู้สึกว่า เออ มึงจะอยู่ท่ามอีกนานปะ จะยังไง เออ ให้มันรู้แล้วรู้รอด จะคิดอีกนานไหม คือแบบ คือเลือดจะลงหัวหมดแล้ว คือตัดสินใจได้ยังเอ่ย อะไรเงี้ย ดูความจะเอาหนึ่งคุณดิ ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนมาได้ ที่รักเคยบอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ซีเจเหรอ หรือยังไง รอสั่นปะ คือกูจะไปรู้มึงไหม หรือยังไง มึงต้องหาที่ไหนล่ะ ที่อย่างนี้มึงยังไม่หาเลย มึง มึงก็ไม่ต้องค้ำคนจะไปหาคนอื่นที่เหมือนกูหรอก เออ จะรู้สึกเศร้านะ แต่จะไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ภายในตัวคุณฉันจะยังคงอยู่และอยู่เสมอไป อยู่ทำไม อยู่ทำอะไร มึงจะอยู่เป็นเห็บหมา เห็บแมว เพื่ออะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร อยู่ทำอะไรก่อน มีเหตุผลที่จะอยู่ตรงนี้ยังไงนะ กูงงมาก แล้วยังไง ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ ไง แสดงว่าเนี่ยทำให้คุณเสียใจจนแบบว่า บางทีการที่จะเข้าหาอะไรแบบ แบบตรงหน้าหรือทางหาอะไรแบบ แบบมั่นใจอ่ะ คนนี้ดูไม่กล้าอะไรสักอย่างกับคุณเลยนะ คือเขาอยากจะบอกว่า เขาหวังว่าเขาจะเอาคำพูดของเขากลับคืนมาได้ คำพูดคำจาอะไรของแม่งบางอย่างอะค่ะ มันทำให้เราเสียใจอะไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเขาก็อยากจะเอาคำนั้นกลับคืนมาเพื่อไม่ให้สถานการณ์อะมันมีความเสียใจหรือว่าเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะ แต่ประเด็นคือบ้าบอมันจะเอาคำพูดกลับคืนมาได้อย่างไรก็พูดไปแล้ว แสดงออกไปแล้ว มันเกิดขึ้นไปแล้วหนู มันย้อนไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่ประตูโดเรมอนเนาะ แล้วยังไง แต่เขาก็บอกว่าที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน นั่นแหละ กลับกลายเป็นว่าทำให้เสียใจแล้วมาแบบมาเรียกร้อง คือมารู้สึกว่าเอ้ยอยากให้คุณกลับมาอะไรแบบนี้ อยากให้มาเป็นเหมือนเดิม ไม่อยากให้เธอโกรธฉันแต่อะไร ยังไงอ่ะ อ่ะเราก็มีความรู้สึกปะ คือธาตุลมก็มีหัวนมอ่ะ เข้าใจปะ คือมันก็เสียใจไปแล้ว แล้วทำไมก็โกรธเป็นน่ะ อ่ะ แล้วทำไมก่อนหน้านี้มึงไม่คิดบ้างหรอว่ากูจะต้องเสียใจขนาดไหนกับการกระทำของมึงอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ คนเสียใจก็คือต้องเลิกเสียใจแล้วกลับมาคุยกับมึงเหรอ แล้วมึงอ่ะทำอะไรบ้าง แล้วยังไง แล้วจะมาอยากได้เขา คือจะมาแบบ หาคนที่เหมือนได้ อ่ะ มึงจะหายังไงล่ะ มันไม่ใช่ตุ๊กตายางปะ คือต้องมาทำให้มันเหมือนกันได้ คือยังไง คือมันก็คือคนคนหนึ่งที่แบบมี character ที่แบบมัน มันไม่ใช่คนที่จะมาเหมือนกันนะ เข้าใจปะ คือถ้ามึงรู้ว่ามึงจะรักขนาดเนี้ย มึงก็ดูแลเขาดีๆก่อนอันนี้มันไม่ได้เลยไง แล้วยังไง รู้สึกเศร้า เศร้าอะไร รู้สึกเศร้านะ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำไง อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ แล้วคือทำไมเขาต้องทำอะไรให้มึงอ่ะ คือ คือทำไม คือมึงเป็นคนที่ผิด มึงเป็นคนที่เสียใจ มึงเป็นคนทำเขาเสียใจ แต่มึงไม่รู้ว่ามึงทำยังไงกับเขา แล้วประเด็นคือคนที่เสียใจเขาต้องรู้ไหมว่าเขาต้องให้มึงทำอะไรอ่ะ ตลก คือเขาต้อง เขาต้องหายเองเหรอ หรือยังไง คือ อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวกูหายเอง มันใช่เรื่องไหม แค่นี้มึงยังคิดไม่ได้เลยมึงจะคิดพัฒนาต่อความสัมพันธ์ยังไงมึงจะคิดดูแลเขาให้ดีอะไรได้ยังไงคือถ้าเรื่องแค่นี้มึงยังไม่มีปัญญาคิดเองอะ มันต้องยังไง แล้วยังไงเขาบอก <laughs> อีกนิดนึงขออีกนิดนึงจะจบแล้ว ไงภายในตัวคุณจะยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไป อยู่ทำไมมึงอยู่ทำอะไรมึงไปอยู่ส่วนไหนอะไรของชีวิตเขาคือคือมึงอยากจะไปอยู่อะไรอย่างนั้นคือไปอยู่เพื่ออะไรอยู่แล้วถ้าไม่มีประโยชน์อะไรไม่ต้องอยู่ มันไปแบบเสียพื้นที่ในหัวจิตหัวใจอะไรเขามึงไม่ต้องมาสารแนยัดตัวเองอะไรเข้าไปนะถ้ามึงไม่คิดจะทำมาอะไรในความสัมพันธ์มึงเข้าใจไหมเนี่ย อยู่เสมอไปเพื่ออะไรอยู่ไปแล้วไม่ได้อะไรไม่ต้องอยู่ น่ารำคาญมากมึงเลิก Hermit ก่อนมึงเลิกอยู่ได้มึงเลิกคิดเยอะก่อนถ้ามึงจะเอาเขามึงก็เอาเขาจริงๆมึงก็ action อะไรกับเขาก่อนไม่งั้นเขาจะไปมีผัวใหม่มีเมียใหม่หมดแล้ว มึงคิดว่าเขาอยู่เฉยๆเหรอเขาก็มีเสน่ห์ของเขามึงเข้าใจป่ะคือถ้าเขายั่วเพศอะไรนิดนึงนี่ก็คนติดเขาแล้ว พี่ก็เขายังไม่ทำ หรือถ้าเขาแบบให้เกียรติมึงอะ แต่มึงไม่ทำอะไรเขาเลยหรือยังไงหรือมารอเขาทำไมรอจะพบตัวรอทำอะไรมึงไปรอที่ไหน มึงบอกเขาไหมมึงรอเขามึงก็ไม่บอกมึงก็อยู่ในถ้ำมึงบอกเขาที่ไหนมึงบอกเขาจากอะไร ในฝันหรือยังไง มึงไม่ทำหาอะไรแต่มึงคิดว่ามึงทำไปทั้งหมดมึงเป็นอะไรก่อน มึงคิดว่าชีวิตนี้ขับเคลื่อนด้วยแบบ กายละเอียดคือยังไง คิดเองได้แต่สรู้ ตั้งอยู่ไว้ดับไปด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้มึงคบแบบไหนเนี่ยมึงคบแบบอือหือไม่จะบาปนะ ยังไง <laughs> ไม่เอาแล้วนะ งุนงิดหัวนมมันนะ มันจะยังไงของมึง แม่งน่ารำคาญแล้วยังไงราศีอะไรดาวอะไรแล้วก็นาอะไรท่าอะไรที่มีเกมเป็นของกระจาด้านลมไม่ต้องตุนกลมอือหือ ตบไปฟันโยกกันนะแม่งเรื่องแค่นี้ จะทำหาอะไรเลย ครับพี่ก็มังกร หมกิลี่เมถุน มาราศีเมษ แซตเทิร์นมังกรหืม แล้วยังไง ทรพฤษภเนปจูนราศีมีนโอเค มังกรเมถุนเมษพฤษภมีนโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจซะด้วยใครซื้อซื้อว่าตังไงสาวๆขอบคุณมากมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย